โอเคได้เวลาแล้วเราซื้ออันนี้มา โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่ามันจะอลังการอลังการงานสร้างขนาดไหน เราซื้อบ้านมาด้วย แบบบ้านอย่างน่ารักเลยนะคะ เอาเมืองมาเลยเมืองเมือง นี่ไงต้องสร้างเองอ๋อ มันไม่ใช่เมืองมันต้องสร้างเองนี่ว่าโอ้ยเราก็ เราโง่โง่เออ โง่ชะมัด ว่าแต่ตึกมีห้าชั้นใช่ไหมเนี่ยตึกตึกมีสองตึกมีสองตึกมีหนึ่ง มันมีสองชั้นหรือว่าหนึ่งชั้นนะ มีทั้งหมดสองห้องด้วยกัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูของที่เราได้กันเลยนะคะ เอานึกว่าไม่ได้เปิดไมค์โอ้ ไอเราก็โง่ด้วยแบบนี้กำลังบากว้าวุ่นเลย โอเคเราว่าเดี๋ยวเราจะไปตกแต่งร้านกระเป๋าเลยนะคะ ไปกันเลย เอ้ย ยังไม่ไปดิขอทำก่อนขอ ขอทำก่อนดิจอร์ด ครับ เราเป็นจอร์ดเองเนี่ยโอ้ย จะบ้า ใจ ซึ่งก็แม่บอกว่าว่าเราก็รู้เลยนะค่ะว่า ว่าบอกว่ามันจะอลังงานการสร้างขนาดไหนเนี่ย คือแบบว่าโคตรน่ารักเลยอะ แล้วก็คือบอกว่า แอนดู โคตรน่ารัก อันนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนมา ขอดูกุอี้หน่อยสิ อลังงานการช่าง มากพระเจ้าช่วยกล้วยทอด ห้องน้ำห้องน้ำไม่มีอะไรเลยอ๋อนี่ไงคุโรมิ คุโรมิกับ กับ กับโคเดฮามะ คุโรมิสีม่วงนะโคเดฮามะสีส้ม โคเดฮามะส้มอ่อยเลยน่ารักอะ คนได้ทำมา บอกว่าแบบว่า ก็คือเดี๋ยวเราจะมาสร้างกันก่อนเลยนะ อันแรกก็คือเราจะเอาเป็นห้องของคิตตี้แล้วกัน อันแรกก็จะเป็นห้องของคิตตี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไม่เอาไมมีมาด้วยนะ คิตตี้ก็เราจะให้คิตตี้นะคะ อยู่กับแบดแบดไปนะคะ เพราะว่าเพราะมีคนบอกว่าแบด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 กับคิตตี้เกิดมาพร้อม